สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะ ใครที่คิดกำลังจะสมัครสอบ Citizen แล้วคิดว่าอยากจะมีทนายความช่วยเหลือเคสคุณ โอกาสนี้มาถึงคุณแล้วนะคะ เราจะเป็นทนายให้คุณในเคส Immigration ของคุณ ฟรีค่ะ ฟรีไม่ต้องจ่ายค่าทนายเลยนะคะ คุณเพียงแค่จ่ายค่าสมัครอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ มาฟังรายละเอียดด้วยกันนะคะ ในการร่วมเล่นเกม ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ประจำปีจากทางสำนักงานทนาย Tammy Sumontha ค่ะ สำหรับผู้ถือใบเขียวที่เป็นผู้ถือใบเขียวมาเป็นระยะเวลา สาม ปีแล้ว ในกรณีที่คุณจดทะเบียนสมรสกับคู่สมรสที่เป็น Citizen ของคุณ หรือผู้ถือใบเขียวที่ถือใบเขียวมาแล้วเป็นระยะเวลาอย่างน้อย ห้า ปี ในกรณีที่คุณต้องการสมัครด้วยตัวเองนั้น วันนี้เป็นโอกาสดีของคุณแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะที่เป็นผู้ถือใบเขียวมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันสักที ในครั้งนี้นะคะ อีก สอง ปีคุณก็จะได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว ระยะเวลาที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นระยะเวลาเกือบ สอง ปีหรือประมาณ สอง ปีนั้น เป็นระยะเวลาที่เพียงพอค่ะกับการสมัครสอบและเข้าร่วมพิธีการสาบานตน เพื่อให้เสร็จสิ้นกระบวนการสมัครขอแปลงสัญชาติเป็นพลเมืองเป็น Citizen ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับคนที่เป็น Citizen แล้วแต่อยากจะร่วมเล่นเกมด้วย คุณสามารถเข้าร่วมเล่นเกมด้วยได้นะคะ เพราะถ้าคุณเป็นผู้ชนะแล้วคุณสามารถโอน รางวัลของคุณให้กับคนที่เขาต้องการสมัคร Citizen ได้ เพียงแต่โอนได้แค่ทอดเดียว คือโอนได้แค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ เข้ามาร่วมเล่นเกมสนุกๆ และได้รับความรู้ไปด้วยกันนะคะ ในการเข้าชิงโชคนี้นะคะ มีคำถามทั้งหมด สาม ข้อ ซึ่งคุณจะต้องตอบถูกให้หมดทั้ง สาม ข้อ และจะต้องใส่ แฮชแท็ก สอง แฮชแท็ก นะคะ หนึ่ง ก็คือ แฮชแท็ก ทนายแทมมี่ สอง คือ แฮชแท็ก your Thai lawyer ค่ะ
คำถามเรามีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ หนึ่ง การเลือกตั้งประธานาธิบดีในประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นทุกๆกี่ปี สอง การเลือกตั้งประธานาธิบดีในประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในเดือนอะไร สาม รูปปั้นเทพีเสรีภาพหรือ Statue of Liberty นั้นตั้งอยู่ที่รัฐอะไรในประเทศสหรัฐอเมริกา
อย่าลืมตอบให้ถูกทั้ง สาม ข้อนะคะ และอย่าลืมใส่ แฮชแท็ก ทั้ง สอง แฮชแท็ก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เข้ารอบร่วมชิงโชคด้วยกันค่ะ สำหรับช่องทางการส่งคำตอบนั้น มีช่องทางเพียงแค่ สอง ช่องทางทาง Facebook หรือทาง YouTube เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ทาง YouTube คุณสามารถส่งคำตอบของคุณภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าใส่คำตอบที่คลิปอื่นค่ะ และตอบให้ถูกทั้ง สาม ข้อรวมทั้ง แฮชแท็ก ทั้ง สอง แฮชแท็ก ด้วยค่ะ สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ทาง Facebook ใส่คำตอบของคุณที่ใต้คอมเมนต์ในโพสต์นี้หรือในคลิปนี้ทาง Facebook โพสต์นี้โพสต์เดียวเท่านั้นนะคะ อย่าไปตอบที่โพสต์อื่นค่ะ ตอบให้ถูกทั้ง สาม ข้อ และอย่าลืมใส่ แฮชแท็ก ทั้งสอง แฮชแท็ก ด้วยค่ะ ระยะเวลาการร่วมสนุกนะคะ คุณมีระยะเวลา สอง อาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่วันพุธที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เราจะหยุดรับคำตอบณเวลา ห้าโมงเย็นตามเวลาของรัฐแคลิฟอร์เนีย ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง หรือ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะประกาศรายชื่อผู้ที่ตอบคำถามถูกทั้ง สาม ข้อ และทำตามกติกาโดยใส่ แฮชแท็ก ทั้งสอง แฮชแท็ก ที่หน้า Facebook Page ของเรานะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี พศ สองพันยี่สิบสอง หรือ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะไลฟ์สดเพื่อเฉลยคำตอบ และจับรางวัลผู้โชคดีไปพร้อมๆกันนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา สิบโมงเช้าตามเวลาของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ร่วมกิจกรรมต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป สอง ผู้ร่วมกิจกรรมจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรม สาม ผู้ร่วมกิจกรรมต้องจ่ายภาษีทุกปีนับตั้งแต่ปีที่ถือใบเขียวมา สี่ ผู้ร่วมกิจกรรมจะต้องมีอีเมลที่ใช้ได้ ห้า ผู้ที่ได้รับรางวัลจะขอเปลี่ยนรางวัลเป็นเงินสดไม่ได้ หก ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรับทราบและตกลงว่ากิจกรรมนี้จะทำขึ้นโดยเพจสำนักงานกฎหมายทนายแทมมี่สุมนทา ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหรือไม่ได้รับสนับสนุนใดๆ จาก Facebook หรือจาก YouTube และคุณตกลงที่จะไม่พาดพิงถึง YouTube และ Facebook ในทุกกรณีค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะคะ ผู้ชนะจะได้รับการติดต่อกลับจากทางสำนักงานผ่านทาง Inbox Message ที่ทางหน้า Facebook ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นผู้ถือใบเขียวอยู่ตอนนี้ หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัคร Citizen อยู่ตอนนี้ ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ ทางสำนักงานนั้นมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกและเป็นของฟรีแบบนี้อยู่ทุกๆปีค่ะ อย่างน้อยก็คือปีละครั้ง ที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมร่วมสนุกปีละครั้ง หรือปีละสองครั้งมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมร่วมฉลอง หนึ่งหมื่น ไลค์ของเพจ กิจกรรมฉลองวันปีใหม่ กิจกรรมฉลองวันสงกรานต์ด้วยนะคะ หลายๆคนที่ยังไม่ได้กด subscribe ที่ YouTube หรือยังไม่ได้กด follow ที่หน้า Facebook ก็อย่าลืมกดด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่ให้รางวัลแบบนี้ คลิปที่ให้โชคแบบนี้ที่เราทำออกมาจากทางสำนักงานในทุกๆปีเลยค่ะ กระซิบหน่อยนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าใครพร้อมที่จะสมัคร Citizen แล้ว อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เขาได้ดูด้วยนะคะ พบกันในวันไลฟ์สดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา สิบโมงเช้า และมาร่วมลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ